กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็ผมมีเกมใหม่มาแนะนำครับผมเกม Pokemon Buddy จากทางค่าย X เซเว่น Game นะครับผมเป็นเกมโปเกมอนจัดทีมต่อสู้นะครับแนว Turn Based นะตัวเกมนี้ครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมแจกเยอะมากนะครับแจกตั๋วสุ่มกาชาประมาณสามร้อยกว่าใบนะครับแล้วก็แจกโค้ดไอเทมฟรีเติมเงินครับผมมีส่วนลด เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับผมใครที่ชื่นชอบในเกมโปเกมอนแนว Turn Based แนะนำเกมนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ทาง X เซเว่น Game ครับ สำหรับที่โหลดเกมนะครับผมให้เราเข้ามาที่ X เซเว่น Game ครับแล้วก็กดค้นหาชื่อเกมได้เลยครับผม Pokemon Buddy ก็จะขึ้นโลโก้ไอ้เจ้าเหมียวตรงนี้นะครับผมก็จะมีส่วนลด เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับแล้วก็แจกโค้ดไอเทมสี่โค้ดนะครับผมแล้วก็มีคูปองส่วนลดเติมเงินนะครับแล้วก็มีกลุ่ม Discord ด้วยนะครับโอเคครับผมให้ทุกคนกดดาวน์โหลดแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเข้าเกมได้เลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Pokemon Buddy ดี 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 แล้วนะครับเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมโปเกมอนจัดทีมต่อสู้แนว Turn Based นะครับผมเล่นง่ายแจกเยอะนะผู้เล่นใหม่แนะนำเกมนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมกันเลยนะครับผมอันดับแรกจะเป็นระบบ Adventure หรือว่าระบบต่อสู้นะครับผมกดเข้าไปที่ไอ้รูปไอ้เจ้าเหมียวขวามือเลยครับผมเกมนี้นะครับเราจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับอย่างเช่นของผมอยู่ที่ chapter สองขีดห้า เนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน สามขีดห้า นะครับถ้าเราจะเล่นเราจะใช้สายฟ้านะครับผมสิบสองอันเนาะต่อหนึ่งด่าน โอเคครับผมเกมนี้เราสามารถจัดทีมโปเกมอนของเราได้หกตัวละครนะครับอ่าตัวละครเกมนี้ก็จะมีสามสายนะจะมีสายโจมตีสายแท้งสายเวทนะครับผมอ่าส่วนสาย support ก็จะรวมกันอยู่ในสายเวทนะครับ อ่าเราสามารถจัดทีมได้เลยนะครับผมอ่าเกมนี้ก็จะมีโปเกมอนหลายฝ่ายนะครับดูได้ตามนี้เลยจัดทีมเสร็จกดต่อสู้ได้เลยนะครับโอเคครับผมเกมนี้ก็จะมีระบบอัตโนมัติหรือว่าระบบ auto นะครับมีเลขความเร็วสูงสุดที่คูณสองนะครับแล้วก็มีระบบ skip นะแล้วก็ระบบ buff เกมนี้น่าสนใจมากครับผมภาพสวยนะแล้วก็มีแอนิเมชันตอนเราใช้ท่าไม้ตายของโปเกมอนเรานะครับอ่ะเดี๋ยวรอเกียรติท่าไม้ตายเต็มก่อนเนาะ ที่จะขึ้นแอนิเมชันให้ดูนะครับผม อ่านี่เลยครับผมเห็นไหมครับโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับผมมีส่วนลดเติมเงินทุกแพ็คเติมเงินนะครับ ส่วนลด เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะอย่าลืมกดเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับจากทางค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game นะนี่ครับผมภาพโคตรสวยนะทุกคนถ้าเสียงผมขึ้นจมูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นหวัดเนาะ อ่านี่ครับผมเห็นไหมครับโอ้โห skill effect นะครับเรียบร้อยนะครับผมชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรนะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเกมนี้ก็จะมีระบบผจญภัยผ่านด่านเรื่อยๆนะครับผมอารมณ์คล้ายๆไต่หอคอยเนาะแต่เป็นเกมอื่นนะตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านสิบเก้านะครับผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้ปกติเลยนะครับผมหกตัวละครอ่ะหกโปเกมอนเนาะ อ่านี่เลยครับผมกด auto ไปเลยนะครับหรือว่าจะกด skip ก็ได้นะ ระบบตัวละครโปเกมอนนะครับผมอ่าตัวละครก็เอามาจากโปเกมอนทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะดูได้เลยครับผมว่ามีตัวไหนเนาะผมก็จำชื่อมันไม่ได้ทั้งหมดนะ อ่าเราสามารถอัปเกรดโปเกมอนของเราได้นะครับผมกด up level ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เราสามารถใส่อุปกรณ์ให้กับโปเกมอนของเราได้นะครับผมอ่าตามนี้เลยเนาะแล้วก็การอัพสกง skill นะครับผม skill เกมนี้ก็จะใช้ point ในการอัพ skill นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการสุ่มหาค่า status ของโปเกมอนของเรานะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบเลือดขั้นให้กับโปเกมอนของเรานะครับ อ่ายิ่งเราเลือดขั้นโปเกมอนนะครับโปเกมอนของเรายิ่งเก่งนะ อ่าเราสามารถอัปเกรดได้ทุกตัวละครเลยนะครับตัวมังกรนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้เก็บแจกนะครับผมนะสามารถปั้นเป็นสามดาวเหลืองได้เลยนะครับระบบนี้ก็จะเป็นระบบอัพดาวของโปเกมอนของเรานะครับผมเราสามารถอัพดาวได้ระบบกาชาปองนะครับเกมนี้นะครับผมแจกใบกาชาปองทุกวันนะครับวันแรกจะแจกไปเลยครับผมสามร้อยใบเนาะก็จะมีประมาณสี่ตู้นะครับผมลองเลื่อนดูตามนี้ได้เลยตู้ที่สี่นี้เราสามารถเลือกโปเกมอนที่อยู่ในทีมเราได้เนาะเราสามารถเลือกให้มันสุ่มออกได้นะครับผมผมขออนุญาตเลือกตัวนี้ละกัน อ่าถ้าใครจะหาตัวละครนะผมช่วงแรกๆเนาะผมแนะนำให้สุ่มตู้นี้นะครับเพราะว่ามันจะแจกตัวกาชาให้เราสุ่มตู้นี้นะ อ่าสุ่มแบบจุกๆไปเลยนะโอเคนะผมขออนุญาตสุ่มกาชาให้ดูละกันนะครับผม อ่าห้าสิบใบรวดเลยเนาะ อ่านี่ครับผมก็ได้ตัวละครการ์ดทองครับผมใครอยากสุ่มหาตัวละครระดับ ยู อาร์ ก็แนะนำตู้นี้เลยนะครับ อ่านี่ตู้นี้เนาะตู้ที่สามนะครับผม เราสามารถสุ่มหาโปเกมอนระดับ ยู อาร์ ได้นะครับผมตู้ที่สี่ผมเลือกโปเกมอนตัวนี้เนาะเดี๋ยวลองสุ่มดูครับผมจะได้ไหมนะ อ้าวได้เฉยครับผมโอเคครับผมอัพดาวยาวๆครับแบบนี้ ระบบกาชาปองก็ประมาณนี้ครับผมระบบ Arena พี วี พี นะครับ Arena พี วี พี เกมนี้ก็เราจะวัดกันที่ค่าพลังนะทุกคน อ่าเราสามารถ ท้าทายได้นะครับแต่เราต้องดูข้อมูลก่อนเนาะอ่าแล้วก็สามารถจัดทีมต่อสู้ได้เลยนะครับผม อ่ากดท้าทายไปครับ เราสามารถกด skip ได้นะครับทุกคนเนาะไม่ต้องดูเนาะ สามารถกด skip ข้ามได้เลยนะครับผมพอเราชนะก็จะได้รับ point นะผมในการเลื่อนอันดับเนาะ เกมนี้ก็มีการจัดอันดับจัดอันดับด้วยนะทุกคน สามารถกดเข้ามาดูได้นะ อ่าจัดอันดับนะครับ คนเล่นเยอะมากนะครับผมเนาะเป็นเกมใหม่ด้วยนะเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับผมนะดูอันดับได้ตรงนี้เลยนะครับต่อไปผมขออนุญาตสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับผมเกมนี้นะครับผมมันมีส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ทุกคนเลือกแพ็คเติมเงินได้เลยตัวอย่างผมขออนุญาตเลือกแพ็คนี้แล้วกันนะครับสามสิบหยวน กดเลือกไปครับทุกคนสังเกตตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ off ตรงนี้นะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนลด ของแพ็คเติมเงินนะครับโอเคให้เรามาเลือกวิธีการชำระเงินครับผมสกุลเงินตรงนี้เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับวิธีการชำระเงินก็ มีสามช่องทางนะครับผ่าน PayPal True Money Wallet Bank Transfer ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับเติมง่ายกว่าอันอื่นเนาะพอเราเลือกวิธีการชำระเงินแล้วนะครับให้เรามาตรวจสอบ ดูนะครับผมว่าแพ็คที่เราเติมแล้วมันตรงไหมนะครับ อ่าถ้าตรงก็กดชำระเงินได้เลยนะครับตัวแอปมันก็จะเด้งไปที่แอปที่เราเลือกการชำระเงินนะครับผมเกมนี้นะครับผมแจกโค้ดไอเทมแบบจุกๆเลยนะครับวิธีการเติมโค้ดกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับมาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับโค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผมตรงนี้เลย เอ็กซ์ เซเว่น Game ครับผมกดที่เข้าไปครับ ที่กล่องของขวัญครับ รหัสของขวัญ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดที่ตัวเกมมันแจกหรือว่าทาง เอ็กซ์ เซเว่น Game แจกนะครับกดรับได้เลยครับให้เรากดคัดลอกโค้ดที่ขึ้นนะครับผมกดคัดลอกเสร็จให้เรามากรอก ตรงช่องกรอกโค้ดได้เลยครับผม อ่ากดวางไว้ครับ กดวางแล้วก็กดเติมโค้ดครับผม อ่าก็จะได้รับโค้ดไอเทมนะครับให้ทุกคนทำแบบนี้จนหมดเลยนะครับผมทั้งหมดทุกโค้ดเลยเนาะอย่าลืมเติมให้หมดทุกโค้ดเลยนะครับจะได้ไม่พลาดไอเทมจากทางเกมแจกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่มากับแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game กันเลยนะครับผมจะเป็นฟังก์ชันที่มากับโลโก้ เอ็กซ์ เซเว่น Game แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันแปลภาษานะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่มากับแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ครับผมมาที่เครื่องมือตรงนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเครื่องมือคลิกอัตโนมัตินะครับเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับทุกคน โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแปลภาษาครับ ฟังก์ชันแปลภาษานะครับผมเราสามารถเลือกภาษาที่เราต้องการที่จะแปลได้เลยนะครับก็จะมีหลายภาษานะทุกคนก็จะมีภาษาเกาหลี อิตาลี ไทย เวียดนาม อังกฤษ จีนย่อ อ่า ประมาณนี้เลยครับผม กดเลือกภาษาที่เราต้องการที่จะแปลได้เลยครับผม เลือกภาษาเสร็จกดแปลภาษาได้เลยครับผม กดฟังก์ชันตรงนี้เนาะ อ่า นะครับผม ตัวฟังก์ชันก็จะแปลภาษาที่เราเลือกแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับผม ฟังก์ชันพวกนี้ก็จะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับ ก็จะแจกตั๋วสุ่มกาชา แจกตัวละครโปเกมอน แจกกล่องพวกอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับผมถือว่าแจกเยอะนะครับผมสำหรับเกม pokemonbuddy นะครับ จากทางค่าย x เอ็ก เกม นะครับผม อย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับ มีแพ็กส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ